โอเคครับ สวัสดี ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกม Stick War ละมั้ง ไม่ได้ทำ Stick War ละมั้งมาสามวัน ยากเลยคิดว่าอยากทำก็เลยมาทำขี้เกียจขี้เกียจนิดหน่อย เราก็จะเอาพลธนูไปด้วย เราจะเอาผียักษ์ไปสองตัว ผีสเปียร์ต้อน แต่ไม่ได้ถือหอก ถือแค่โล่ พร้อมกับไถไถ และเกมนี้สามารถกันได้ด้วย เอา ชาวโนแมนไป แล้วก็เอาไมเนอร์อีก ก็จะควบคุมชาวนาแมนชาวโนแมนไป ทำยังไงผมจะพูดที่เสียงแหลมเนี่ย เสียงผมไม่ค่อยแหลมเลย โอเค เราชาวโนแมนไปแล้วต่อไปก็เราก็เอาชาวโนแมนมาอีกใช่แค่นี้จบ ไม่ได้จบหรอก เราก็จะเรียกสเปียร์ตอน แล้วก็นักดาบ ผมชอบเรียกว่านักดาบแล้วกัน แล้วก็ไมเนอร์ แล้วก็นี่นักดาบ เออ <coughs> โอ้ย เอา ไม่ต้องพูดก็แล้วกัน เอาเป็นว่าเราจะเอาตัวอะไร เฮ้ย เราเห็นมัน เราจะเอาตัวอะไรก็เอาไป แล้วแต่เรา ไม่ต้อง ผมจะไม่ต้อง ผมจะไม่พูดแล้วนะ นี่เจอท่าทืบไป ทืบไม่ได้ทืบแล้ว เรามีรอยแตกด้วยนะ ทืบแล้ว ทืบแล้วเป็นวงกว้าง เอ้า ตายซ้ำ ไป แมจิคิว เอาไปเยอะเลย ก็ อืม เราจะไปถึงด่านที่สัก ผมไม่ค่อย ผมวันนั้นผมไม่ได้ทำด่านที่ยี่สิบห้า เพราะว่าผม ยายผมพาผมไปไหนนี่แหละ ตายแล้วครับหนึ่งตัว ตัวที่สองจะตายตามหรือเปล่า เอาตัวนี้ให้ตายกัน ใช่ใช่ใช่แมจิคิว แมจิคิวตายยังอะไม่ตายนี่ เอ้า ตาย ก็จะเอานี่ เอาแมจิคิวตายแล้ว นึกว่ายังไม่ตาย นี่ไป วันนี้แหละจะทำให้ได้ยี่สิบห้าด่าน โอเค เราอันนั้นละ โอ้ย คัน เราจะอัพ เหลือสองอย่างสุดท้ายที่เราจะอัพนะ ก็มีแค่นี่ก็จบเลย สูงสุดเลย เนี่ยครับ ล็อกอินเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ได้เงินมาหนึ่งหมื่นเลย ก็จะซื้อ นี่ครับ เอาไป summon รัวๆเลย ซื้อนักโล่ทองด้วย ซื้อตัวนี้ ซื้อนี่ แล้วซื้อกริฟฟินผู้หญิงใหญ่ นี่ นี่ขอบอกเลย อืม หมด หมดตัวเลยครับทุกคน โอ้โห แบบหมดแบบหมดจริงๆเลยอะ หมดเยอะด้วย อันนี้ ตกค่าซอมบี้สี่หมื่นตัวแลกกับเงินแปดพันผมไม่เอาแล้ว เลือกธานอส มาสิบตัวจะได้เงินหนึ่งร้อยมันมันคุ้มเหรอ เดี๋ยววันนี้เราจะ เล่นด่านไม่รู้จบด้วยเอาคืนใหม่เอาเกมใหม่ อย่าบอกนะว่า โอเคไม่มีเสียงไม่มีอะไร เราจะเอาดาบ นักค้อนยักษ์ นี่นี่ เราก็จะเอาด่านไม่รู้จบ ด่านซอมบี้ผีตายโหง โอเคนะครับเราจะสอดแนมมันดู เอ้า เอครับหรือว่าค่อยๆยิงมันไปก็ได้ นัดนัดนี้เข้าหัวเน้นๆ ตัวใหญ่เสียเปรียบอ่ะโอ้ ตีแรงเลยวะ เกือบ เนี่ยครับตีโคตรแรงเลย นักดาบผมตาย โอ้ยเดี๋ยวมันเจอ มีตายแน่ตายแน่ อุ้ยปกป้องนักธนูปกป้องพลธนู ได้ไปธานอส ไปเลยสองตัวไปจัดการมัน ไม่พอเอานี่ไปด้วยไอตัวทำเกมแหลก วันนี้เราจะไม่ได้เน้นเล่น เล่นด่านปกตินะ ที่ว่า ที่ว่าอันที่ว่าจะถึงด่านยี่สิบห้าก็เป็นการตัด ทุกคนครับดูฝูงซอมบี้ฝูงนี้สิ เยอะเลย ว้าว โอ้ เยอะกว่าฝูงของมันอีก ซอมบี้ฝ่ายดีกำลังไปครับ นี่ซอมบี้ยักษ์ด้วย อืม เราจะอัพตัวอะไรดี เราไม่อัพนี่ เราไม่อัพนี่หรอก เราจะอัพแน่ ชอบนักดาบน้ำแข็งนะครับ มัน ก็แค่ความชอบ อืม แหลก แหลกมาก นี่ครับไอตัวทำเกมแหลก ก็เพราะทุกคนครับ ดูสิ่งที่มันเรียกมาสิ โอ้ my god โอ้โห ซอมบี้ฝ่ายดีเยอะเกินไปใช่ไหม ธานอสสองตัว บุกมันเลยดิ บุกมาเลยเกมแหลกละ เกมแหลกแล้ว โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้แหลกแหลก โอ้ my god พังกำแพงในภายไม่กี่วิ โอ้ย โอ้ โอ้ลี โอ้ What the โอเคนะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า ตัว เน้นๆ จบเว็บนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่ไหว ไม่ไหว เครื่องระเบิดไหมเนี่ย บันทึกและออก ไม่นะ นี่ผมจะต้องทนกับความทุกข์ทรมาน นี่เลยเนี่ย ทุกคน เรียกมาเยอะเกิน ต้องมีตัวมาฆ่ามันทิ้ง ทำไมเว็บนี้ไม่เป็นซอมบี้พิษวะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว เอาเป็นว่าเราไปอัดเกมอื่นกันเถอะไป โอเคครับทุกคน เรามาโหลดเกมอะไรนะ เจ้ามะนาว ดีกว่าทุกคนครับดูนี่นะ เนี่ย มันโดนแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไรเชื่อไหม เนี่ยครับ จับโยนก็ยังไม่เป็นไร แต่ แต่ตอน แต่ตอนส่วนใดส่วน แต่ตอน แต่ตอนส่วนใดส่วนหนึ่งขาดใช่ไหมครับ ตาย ใช่ครับ นี่มันคือเกมบ้าอะไร อ๋อใช่ แล้วผมไม่รู้วิธีปิดเพลงเลย Oh my god อือหือ ไปเลย Melon Play เห็นไหม ไม่เกมมะนาวนี่ ซอมบี้ ซอมบี้ล้วน ซอมบี้ มะนาว เจ้ามะนาว ต้อง วิ่งหนีซอมบี้ก่อน เวฟแรกไม่เจอเลย เจอแต่ซอมบี้ รอด รอดมาได้ ได้เงินเยอะด้วย ได้แอคมา แอคไม่ค่อยคุ้มนะ อันที่จริงแอคมันก็คุ้มแหละ แหลกจัง มาเก็บ เก็บมะนาว เก็บมะนาว หมอบ โอ้ my god หมอบยังไงก็ไม่พ้น โอเค นี่แล้วก็ แล้วก็อึ้งอึ้ง ถ้าคลิปนี้มัน ถ้าคลิปนี้ผมยังไม่ได้บอกลาท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมก็นั่นหมายความว่าข้อมูลผมเต็ม แล้วผมขี้เกียจล้างข้อมูล โอเคแล้วครับ เราก็จะปีนบันไดไป แล้วก็นี่ อันนี้อาจจะเป็นคลิปมั่วนะครับ ก็เพราะผมไม่ได้เล่น Stick War ละมั้งครับ ชื่อเลยอาจจะแปลกนิดหน่อย ไม่นิดเลย ชื่อแบบแปลกๆมากๆเลย โอ้ my god ผมไม่เอาแบบนี้ นี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โคตรแหลกเลย เดี๋ยวครับว่าแต่ ว่าแต่เขาทำขึ้นมาได้ไงเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ทำเลย อันไอแบบตึกอะ อืม อืม ตาย เนี่ยครับโดนยิงนิดนิดหน่อยตายละ เนี่ยแค่แขนขาดก็ตายแล้วครับ ผมอาจจะพลาดมะนาวก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะเอาใหม่ บางทีผมอาจจะพลาดมะนาว ผมไม่พลาด นี่ อึง สไนเลง เอาแบบนี้ก็แล้วกัน โอ้ย หมอบ หมอบกันครับ นี่ครับตาย เออ เกือบ เฮ้ยถ้าผมตาย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาว ยาวแล้วก็ยาวยาว เพราะว่าผมต้องจบด่านนี้ให้ได้ ไม่แน่นะครับ ผมจะไม่เล่นด่านซอมบี้อีก ผมจะไม่เล่นด่านซอมบี้อีก ผมไม่อยาก ผมไม่อยากอันนั้น ผมไม่อยาก โอ้เฉยๆผมไม่อยากยอมแพ้ เพราะว่าผมเสียดายโมโลไคที่ผมใช้ไปใช้เป็นเป็นสิบตัวเลย สี่สิบ สามสิบ สี่สิบตัว หายไปเกลี้ยงเลย นี่ครับ ยิงไม่ตาย ตัวขาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบ ก็เล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ นี่ครับ แล้วก็ยิง ยิง ถ้าคลิปนี้หายไปแปลกๆ นั่นหมายความว่าข้อมูลผมเต็ม นี่ผมพูดกี่รอบแล้วเนี่ย อืม มากระโดด กระโดดไป เป็นไงวะ นี่ชนตายเลยชนขี้แตกตายเลยเป็นไงล่ะ ไม่อยากได้น้ำมะนาว เลมอน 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 ใช่ครับ มันชื่อว่าเลมอนเพย์ เกมนี้ ชื่อว่าเลมอนเพย์ เครื่องผมมันกากหรือเปล่าเนี่ย โคตรกระตุกเลย ผมไม่ ผมโคตรไม่ชอบด่านด่านที่มันแบบมีฝนตกเลย แล้วคือเท้าผมติด โอเค ช่างมัน เอาเป็นว่าเราจะไปออกไป ผมละเกียดเสียงเพลง บายเลย นี่ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ต้องจบคลิปไปก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นเมเราไม่ได้เล่นอะไร เราเราไม่เล่น เอา เราไม่ได้เล่น Stick War ละมั้งเลยป้าไป ไปดิ